นะครับ ดวงชะตานะฮะของชาวลัคนา ราศีต่อไปนี้นะครับ เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะฮะ ท่านได้โคจร ควงคู่กับดาวพระอาทิตย์ นะไปจนถึงประมาณ วันที่15มิถุนายนนะครับ อิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับที่โคจรควงคู่กันเนี่ยนะฮะ จะให้คุณรุนแรงกับ12ลัคนาราศีนะฮะ ลัคนาราศีต่อไปนี้มีโอกาสเกิดโชคลาภเกิดลาภใหญ่นะฮะแล้วแต่เรื่องไปนะครับ นะเด่นๆก็จะมีลัคนาราศีพฤษภนะฮะที่มีดาวอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสควงคู่กันอยู่จุดเกิด ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีควงคู่กันอยู่จุดเกิดให้คุณอเนกอนันต์กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับงานจะเข้างานจะปังนะฮะจะขายคล่องจะขายได้มาก นะมีโปรเจกต์มีงานใหญ่เข้ามาภายใน1เดือนนะฮะบางท่านเกิดโชคลาภก็ได้เกิดลาภใหญ่ นะได้รางวัลถูกหวยก็ได้นะฮะนับจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมิถุนาหรือว่าการจะติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะเนื่องจากดาวครูอาจารย์กับลูกศิษย์ทับชะตาเนี่ยมีความสำเร็จบางท่านได้พบครูบาอาจารย์บางท่านได้องค์ความรู้ได้พัฒนาตนนะฮะชาวพฤษภนะ ฮะแต่ว่าต้องบอกว่าบางท่านได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับนะมีโอกาสดีๆนะฮะในเรื่องของทรัพย์สินหรือของชิ้นใหญ่ๆนะฮะเกิดขึ้นนะครับบางท่านจะได้เดินทางไกลมีการจัดการกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สำเร็จ ราศีที่ต่อมานะครับ ราศี พิจิกมีโอกาสเกิดโชคเรื่องเงินและเรื่องงานเกิดขึ้นภายใน1เดือนนี้นะเช่นการงานถูกเกื้อกูลสนับสนุนช่วยเหลือมีคนมาป้อนงานช่วยเหลือเรื่องงานมีคนแนะนำงานให้หรืองานต่างๆที่คุณทำมันเป็นเงินเป็นทองบางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่งานใหญ่เกิดงานจากกับต่างเพศก็เป็นไปได้ หรือว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับ นะแล้วก็ราศีต่อมาราศีกรกฎนะฮะเนื่องจากอาทิตย์เป็นดาวเงินและร่วมกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรอยู่จุดลาภนะครับกรกฎเนี่ยมีมุมที่ดีที่จะเกิดเงินเกิดทองเกิดโชคลาภหรือได้ของชิ้นใหญ่มีเงินก้อนไหลเวียนผ่านมือเข้ามาขาดเงินจะได้เงินนะ ราศี ต่อไปนี้คือราศีสิงห์นะฮะมีโอกาสเกิดโชคต่างๆทางการงานเกิดขึ้นในดวงชะตาดาวคู่มิตรควงคู่ในเรือนการงาน ต่อมาราศี ต่อมานะราศี คือราศีกันดาวอาทิตย์ควงคู่กับดาวพระพฤหัสอยู่ในจุดสุภาเนี่ย นะครับใครติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศดีนะครับ นะหรือว่าบางท่านจะมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สำเร็จนะครับ มีการติดต่ออะไรต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์สำเร็จหรือติดต่อผู้ใหญ่ นะฮะ จะดี คนมีขั้นมีตำแหน่งมีสีจะดีในการช่วยเหลือดี ราศี ธนูนะครับมีโชคดีเกี่ยวบางท่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถหรือเกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ ราศีมังกรได้เครือข่าย connection ใหม่ราศีกุมมีโอกาสมีโชคเรื่องเงินทองทองเกิดขึ้นเพราะดาวการเงินควงคู่กับดาวอาทิตย์นะฮะเกิดโชคเรื่องเงินหรือได้โชคลาภนะครับหรือว่ามันจะแปลว่า จะมีโอกาสได้โชคจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือราศีมีโอกาสเกิดโชคจากเครือข่าย connection หรือการบุกเบิกอะไรใหม่ๆหรือว่ามีโชคดีเกี่ยวกับงานการงานมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะอุปถัมภ์นะครับ นะราศี เมษดาวคู่มิตรควงคู่กันในเรือนการเงินนะฮะจะเกิดสิ่งที่ดีการทางการเงินในช่วง1เดือนนับจากนี้นะครับ นะในดวงชะตาราศีเมถุนก็อาจจะเกิดโชคงานการดีลงานแบบลับๆนะฮะเกิดความสำเร็จได้โชคจากต่างเพศด้วยก็ได้นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ดาวอาทิตย์ควงคู่กับดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงนี้ไปจนถึงมิถุนายนนะครับกลางเดือนมิถุนาไปตักตวงโอกาสเอานะครับจะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะดาวคู่มิตรไปให้ผลในทางเกื้อกูลช่วยเหลืออุปถัมภ์นะฮะ เหตุแล้วแต่ใครแล้วแต่มันแล้วแต่พื้นฐานของดวงชะตาอันนี้ผมทำนายรวมๆนะ สำหรับท่านใดนะฮะอยากจะดูดวงส่วนตัวก็แนะนำลูกศิษย์นะเขาดูแม่นนะฮะก็ เขาจะส่งไฟล์เสียงคือดวงคนเราไม่เหมือนกันนะพื้นดวง อันนี้จะทายรวมๆนะเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้ดูเจาะพื้นดวงคุณ นะฮะหลักวิชาโหราศาสตร์เป็นหลักอุปมาอุปไมยนะฮะ บางคนเนี่ยมีเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะฮะก็ถูกโกงถูกยึดทรัพย์ก็มีนะครับนะอยู่ที่พื้นดวงนะครับบางคนจากจนก็ไปร่ำรวยในปลายชีวิตก็มีนะฮะบางคนกลางชีวิตรวยแต่ปลายชีวิตจนก็มีนะครับนะที่เคยดูดวงมาเนี่ยอย่างเนี่ย แนะนำดูกับลูกศิษย์เขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงนะคิวเขายาวรอหน่อยเนี่ยเขาส่งไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกที่พูดมาใช่หมดเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยส่งไฟล์เสียงเข้าไปเนี่ยเขาส่งทางไลน์เห็นไหมเนี่ยพอคนฟังคลิปเสร็จเขาบอกแม่นมากๆค่ะเนี่ยทั้งชีวิตอย่างนี้อย่างนี้ นี่ก็ไปดูเอานะเนี่ยคนนี้เขาได้คลิปแล้วเขาบอกฟังจบแล้วแม่นมากๆเนี่ย นะก็ไปดูเอานะกับลูกศิษย์ทักไลน์ผมไปนั่นแหละนะครับ ก็ค่าครูเขาถูกกว่านะครับก็ สำหรับท่านใดอยากจะ ได้เรียนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยก็ผมมีคอร์สออนไลน์นะก็ไปสอบถามแอดมินเรียนตั้งแต่ไม่รู้เรื่องเลยนะจนทำพยากรณ์ดวงได้เรียนในวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วเรียนได้ตลอดชีวิตนะครับนะทำเป็นบทเป็นตอนๆไว้ให้นะฮะเข้าใจง่ายย่อยรายละเอียดให้นะครับสำหรับท่านใดอยากจะได้ เป็นเครือข่ายของผมนะตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็กำลังขยายไป ลงทุนหลายที่นะก็เลยอยากได้เครือข่ายนายหน้านะครับที่มาเป็นเครือข่ายกับผม นะเป็นตัวแทนขายทรัพย์ให้หน่อยนะแต่ว่าไม่ได้ว่าทำสัญญาที่ว่าเป็นแบบให้คุณเป็นตัวแทนคนเดียวนะแต่ว่ามันก็จะมีเครือข่ายตัวนี้มีอยู่300กว่าคนแล้วก็คือเป็นงานฟรีแลนซ์อะ ถ้าคุณขายได้คุณก็ได้ 3% นะเพียงเขียนใบสมัครนะฮะเขียนใบสมัครนั่นแหละคือสัญญาระหว่างผมกับคุณนะที่จะจ่าย 3% เมื่อแนะนำทรัพย์มานะ ฮะก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างเป็นงานอดิเรกนะคนไม่มีความรู้หรือว่ายังไม่เป็นก็จะมีถ่ายทอดให้เป็นช่วงๆในกลุ่ม Facebook นะครับก็จะ400ท่านแล้วนะเข้าไปมีคนสนใจจำนวนมากต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเครือข่ายผมมีอยู่300กว่าท่านแล้วนะครับนะที่เป็นเครือข่ายกัน ก็เนี่ยวันที่19เนี้ยนะฮะก็เข้าฟังนะฮะก็จะมีรายละเอียดนะฮะอธิบาย นะก็ท่านใดอยากจะเข้าร่วมเป็นเครือข่ายผมก็ลิงก์ไลน์แอดกันแล้วกันนะครับ ลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลนะ อันนี้เป็นวัตถุมงคลนี่เป็น พระเครื่องนะครับอันนี้ปลุกเสกนะเป็นพระพุทธสิกขีที่1หรือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่1หรือสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นยันกระทู้7แบกปลุกเสกในวันเสาร์5ที่ผ่านมาคือวันที่13เมษายนซึ่งเป็นวันแข็งวันที่เหมาะในการสร้างเครื่องรางเพื่อให้มีพุทธคุณสูงและใช้ตำแหน่งดวงดาวปลุกเสกอีกวันคือ วันจันทร์ครุสุริยาในวันที่15เมษายนคือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวจันทร์อยู่ในราศีทวารทำให้เครื่องรางที่เราสร้างมีความมงคลหาที่เสมอเหมือนไม่ได้ ในด้านหลังเนี่ยยันกระทู้7แบกมีพุทธคุณสูงนะครูบาอาจารย์บางสายเอาไปเรียงเป็นยันก่อเพชรครูบาอาจารย์บางสายเอาไปทำเป็นยันวิชัยสงครามบางสายเอาไปทำเป็นยันต่างๆนะสักลงร่างกายต่างๆนี่ก็มีที่มาเนี่ยจากยันจากบทสรรเสริญพระพุทธคุณนะฮะยันเนี่ยด้านหลังเป็นยันโบราณขลังมาก นะก็หนุนดวงเสริมบารมีทุกด้านนะอันนี้คือเป็นพระพุทธสิกขีหรือพระมหาจักรพรรดิที่1นะฮะ พระมหาจักรพรรดินะพุทธสิกขีที่1หรือท่านเอกได้พระพิฆเนศก็มีนะอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยรุ่นเศรษฐีนะบางคนได้ไปเนี่ยถูกหวยเป็นล้านก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะของแต่ละบุคคลนะ เป็นของเครื่องรางของขลังอะวัตถุมงคลเนี่ยอย่างคนเนี้ยเนี่ยเอาให้ดูเนี่ย เขาบูชาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ปลุกเสกในวันเสาร์5ไปเนี่ย3องค์เนี่ยเขาบอกว่าให้ลูกชายและลูกสาวด้วยตัวเขาน่ะ ถูกหวยเนี่ยได้เงินมา600,000 กว่าเนี่ย แล้วก็ลูกชายเนี่ยเป็นเซลล์เนี่ยปิดการขายได้หลายล้านเลยเนี่ยนะฮะเหลือเชื่อมากๆเขาบอกมาเนี่ยนะ ฮะ เนี่ยบางคนบูชาพระศรีวลีที่ปลุกเสก ในวันจันทร์พระจันทร์เพ็ญ9เพ็ญไปเนี่ยพระศรีวลีบูชาเนี่ย ถูกหวยเนี่ยได้เงินมาล้านกว่าบาทก็มีนะ ครับ เนี่ยบางคนบูชาพระพิฆเนศไปอันนี้มันเป็นประสบการณ์ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ ฮะ เนี่ยคนเนี้ยบูชาพระพิฆเนศไปเนี่ยถูกหวยครึ่งล้านอัศจรรย์มากๆเขาบอกนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะฮะอันนี้ก็ท่านใดสนใจอยากได้ลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok สวัสดีครับ